สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม FC แฟนคลับของอา pong นะคะ วันนี้เราจะมาทำแผ่นเกี๊ยวที่ผ่านมาคือเราห่อเกี๊ยวเป็นก้อนแล้วนะคะ อันนี้ปกติ เราต้องทำแผ่นเกี๊ยวก่อนที่จะห่อ แต่อันนั้นเราซื้อมาสำเร็จรูปที่แมคโคร แต่ตอนนี้เมื่อเช้านี้พอดีฉันยุ่งไปโรงพยาบาลจุฬากลับมาแฟนเขาทำแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เลยเหลืออันเนี้ยเราจะมาทำแผ่นเกี๊ยวก็คือคุณจิมมี่เขาได้ปั้น แป้งเป็นก้อนยาวๆแล้วก็มาตัดนะคะ ตอนนี้มาดูวิธีที่ทำแผ่นเกี๊ยวเองนะคะ โดยที่ไม่ต้องซื้อนะคะ ใช้แป้งอะไรนะเฮีย
แป้งธรรมดา
แป้งธรรมดานี่แหละค่ะ เหมือนที่เราจะทำข้าวต้มขนมยัดไส้เวลามีงานมีบุญตามประเพณีของอีสานนะคะ นี่ไงแผ่นเกี๊ยวนะคะ เรา จะม้วนแป้งให้ยาวๆก่อนนะคะ แล้วก็เนี่ยมาชุบกับแป้ง หน่อยจะได้ไม่ติด แล้วก็มากิ้งๆนะคะ ก็จะได้เป็นแผ่นเกี๊ยวนะคะ อันนี้ถ่ายให้ดู ปกติ มันต้องทำแผ่นเกี๊ยวก่อนค่อยไปห่อ แต่นั้นเราซื้อสำเร็จอย่างที่บอกพูดไปแล้วรอบนึงนะคะ เราจะทำขั้นตอนการผลิตอะทุกอย่างทำเอง แต่วันนั้นรีบเนี่ย มันจะเป็นก้อนนะคะ แป้งทำมาเป็นก้อนแล้วก็ ค่ะจะไม่บี้บี้ก็จะมีไม้ของเขาทำเป็นแผ่นเกี๊ยวอย่างนี้อย่างที่เห็นน่ะนะคะ เนี่ย ตัวนี้เลยที่เราห่อเมื่อวานที่ลงคลิปก่อนหน้านี้นะคะ กิ้งไปกิ้งไปจนได้ที่นะคะ มันก็จะเป็นแผ่นเกี๊ยวให้นะคะ อันนี้เรามีเวลาก็ใช้เวลาทำนานนะคะจำนวน แผ่นเกี๊ยวเยอะแป้งเยอะก็จะได้จำนวนเยอะ 40-50 แผ่นขึ้นไปนี่นะคะ นี่ไง พอทำเสร็จเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นจำนวนตอนนี้น่าจะได้ประมาณ30แผ่นแล้วนะคะทำเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ นั่นแหละเขาก็จะไปแพ็คใส่ซองขายเหมือนที่อา pong ซื้อให้ดูเมื่อวานที่เป็นซองที่ห่อเป็นซองแผ่นเกี๊ยวเส้นไหมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นของยี่ห้อของเราเลย ของ pong กับคุณจิมมี่นี่ก็เป็นแผ่นเกี๊ยวของเราเองนะคะ สำเร็จรูปนี้นะคะก็เป็น วิธีทำแผ่นเกี๊ยวนะคะ ก็จะมีไม้รีดให้มันเป็นแผ่นๆเป็นเรียบๆนะคะ เห็นไหมคะ โอเค เดี๋ยวให้ดูแป้งนิดนึงนะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ ขอดูแป้งหน่อย อันนี้ก็คือคุณจิมมี่เขาทำแป้ง เป็นก้อนเรียบร้อยแล้วพร้อมที่จะตัดแล้วก็มาบี้เป็นแผ่นเกี๊ยวนะคะ1 2 3 4 4แถวนะคะ อันนี้ทำแล้วแป้งก็ประมาณสัก ถุงหนึ่งหรือ2ถุงรวมกันให้ได้ประมาณ 4-5 แถวนะคะ แต่ก็ยัง ไม่รู้ว่าจะได้จำนวนประมาณกี่แผ่นนะคะ ต้องมาดูว่า แป้งตีไปจำนวน2ถุงจะได้แผ่นเกี๊ยว 4-5 แถวยาวที่ถ่ายให้ดูที่ในหม้อเมื่อกี้เนี่ยว่าทำเป็นแผ่นแล้วนะคะ นี่กองอยู่นี่จะได้สักกี่แผ่นนะคะ โอเค อันนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะสำหรับใครอยากทำแผ่นเกี๊ยวเองโดยที่ไม่ต้องซื้อแมคโคร ทำเสร็จแล้วก็ไปห่อไส้ตามใจชอบตามใจฉันนะคะ แล้วก็อย่างที่อา pong ห่อคลิปที่ผ่านมานะคะ โอเค วันนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆขอจบคลิปเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ